มาทำเวลา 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 นำเสนอข่าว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 
เหตุการณ์ไหน
มาเถอะครับ มาเถอะครับ
ใส่ใจ กับไวนิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมอับดุลฟะตะห์ยิดนรดินในข่าวต้นชั่วโมงครับจังหวัดปัตตานีได้จัดกิจกรรมคืนสู่เหย้าต้มยำกุ้งแข่งปรุงทั้งแบบน้ำข้นน้ำใสพร้อมการแสดงพื้นบ้านมาลายู เมื่อวานนี้ที่บ้านปาเระหมู่ที่ 2 ตำบลบาระโหม อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีว่าที่ร้อยตรีเลิศเกียรติวงโพธิพันธ์รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.เป็นประธานเปิดงานมหกรรมคืนสู่เหย้าชาวต้มยำกุ้งครั้งที่ 2 ในงานมีนายขวัญชาติวงศุภรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายอภิรัตน์สมแอ นายอำเภอเมืองปัตตานีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบาระโหมเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจอาหารไทยในมาเลเซียและประชาชนชาวตำบลบาระโหมมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก มหกรรมคืนสู่เหย้าชาวต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างเอกลักษณ์อันโดดเด่นของชุมชนบาระโหมและชุมชนใกล้เคียงที่ไปเปิดกิจการร้านอาหารในประเทศเพื่อนบ้านและประสบความสำเร็จนับหลายสิบร้านทั้งนี้ธุรกิจดังกล่าวนำรายได้เข้าประเทศนับปีละ10 ล้านบาทอีกทั้งยังได้ช่วยเหลือให้แรงงานไทยจำนวนมากมีงานทำและสร้างรายได้อีกด้วยบรรยากาศในงานมีการจัดการแข่งขันปรุงอาหารต้มยำกุ้งทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใสซึ่งเป็นอาหารเลื่องชื่อและเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนรอมฎอนสมาคมผู้ประกอบอาหารไทยในประเทศมาเลเซียหรือร้านต้มยำกุ้งร่วมละศีลอดกับผู้แทนทางการไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ประธานคณะกรรมการอิสลาม 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้สมาชิกสมาคมผู้ประกอบการอาหารไทยในประเทศมาเลเซียนักศึกษาและพี่น้องประชาชนชาวไทยที่พำนักในมาเลเซียเข้าร่วมกว่า 500 คนด้านนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มีแผนทำงานร่วมกับสอบต.เพื่อสนับสนุนร้านอาหารไทยในการประกอบอาหารฮาลาลขายในต่างประเทศโดยมีแผนจะร่วมงานกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยปล่อยสินเชื่อให้กับร้านอาหารไทยในมาเลเซียหรือร้านต้มยำกุ้งเป็นรายแรก พบกับข่าวไว้ข่าวไวครั้งต่อไปได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้าอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เหตุการณ์ไหน
มาเถอะครับ มาเถอะครับ
ใส่
มาเถอะครับมาเถอะครับ
ใจ กับไว นิว